ก็สวัสดีฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง PANFootball นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ สามารถติดตามได้ที่ แอท เอ็ม อี ที เอ วี ไอ พี ได้เลยนะฮะ แมนยูเตรียมปล่อยสตาร์ดังช่วงซัมเมอร์เปิดทางแข้งใหม่ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาปล่อยตัวเฟร็ด กองกลางทีมชาติบราซิลออกจากถิ่นโอล์ด แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อเป็นการเปิดทางให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทน รายงานข่าวระบุว่าเทนฮาก พร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากสโมสรที่สนใจตัวเฟร็ดหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ดาวเตะแซมบ้าวัย สามสิบ ปีต้องตกไปเป็นตัวสำรอง และโชว์ฟอร์มได้อย่างผิดหวังด้วยการซัดไปเพียง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ จาก สามสิบสอง เกมในลีก เทนฮากต้องการเข้ามิดฟิลด์รายใหม่ระดับคุณภาพเข้ามาช่วยงานคริสเตียน อิเล็กเซน คาเซมิโร่และบรูโน่ แฟร์นันเดส ในปีหน้าซึ่งการปล่อยตัวเฟร็ด ที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปนั้นจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พอสมควร นับตั้งแต่ย้ายจากชัคตาร์โดเนตในลีกยูเครนมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวมหาศาลราว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นั้น ห้องเครื่องชาวบราซิลยังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอนักและโดนแฟนบอลปีศาจแดงวิจารณ์ถึงผลงานอยู่เป็นประจำ สำหรับเฟร็ด มีสัญญากับแมนยูไนเต็ดเหลือแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นซึ่งทางปีศาจแดงก็พร้อมจะปล่อยตัวออกไปในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่ช่อง PANFootball เลยนะฮะหรือ แอท เอ็ม อี ที เอ วี ไอ พี สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ